เอาขวดน้ำมานี่
เอาเกิดแล้วไปเกิดแล้วไป
อ่ะใครยังไม่พร้อมยกมือ
ช่วยกันทำมาหากิน
อุ้ยพร้อมเต็มเลย
อ่ะนอนนรอก่อนค่ะไฟยังไม่พร้อมค่ะ
ไม่ฉีกออกหมดเลยนะ
ทำไมเหงื่อทำไมเหงื่อออก
ไม่ออกแล้วเนี่ย
โอ้โห น่ารักจริงนะ
อะไรนะ
เปล่านะ
เอา
เมาอะไร
บอกว่าอะไรหญิงก็บอกหญิงด้วย
เมาอะไร
เปล่าชมไงว่าพี่เขาน่ารักดี
จริงน่ารักจริง
ทำไม
เอาไปนะพร้อมนะคะช่างภาพ อ่ะหญิงจ๋าพูดถึงกิจกรรมวันนี้นิดนึงเลยค่ะ
ก็วันนี้มาเป็น Super Sports กับ Adidas Runner นะคะ ก็มาพูดถึงประสบการณ์ของการวิ่งของเราทั้งสองคนนะคะ แล้วก็motivation ในการที่จะ ชักชวนให้หลาย ๆ คนที่อาจจะ กลัวการวิ่งกลัวความเหนื่อยในการออกกำลังกายให้มีกำลังใจว่าเอ้ยจริง ๆ การวิ่งมันไม่ได้ยากนะคะ
ตูนเลยครับปกติเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว
ครับใช่ครับ ก็มาในฐานะเป็นกัปตันของ Adidas Runner แล้วก็เหมือนเป็น เรียกว่าอะไรอ่ะเป็น แรงผลักดัน
อืม
ให้หญิงออกมาวิ่ง
เป็นแรงกำลังใจเป็นแรงใจเป็นแรงใจ
กำลังใจครับ
ครับสำหรับพวก
ค่ะ
นี่ไงเป็น
เราเป็นแรงบันดาลใจของคู่รักนักวิ่งด้วยเป็นยังไงบ้างครับในการวิ่งด้วย
ก็
ดีใจนะ
ดีใจนะ เพราะว่าจริงๆ
เออ
หลังๆ เห็นแฮชแท็กคู่รักนักวิ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็มีหลายๆ
ครับ
คู่นะคะในวงการซึ่งเราเป็นหนึ่งในนั้นแหละ เราก็รู้สึกว่าเออก็ดีที่เป็นอีกหนึ่งคู่ที่รู้สึกว่ามันทำให้หลายๆ คนอยากออกมาวิ่งเพราะว่าจริงๆ การออกกำลังกายมันเป็นเรื่องที่แบบสำหรับหญิงมันเป็นเรื่องที่ง่ายอะเพียงแต่ว่าเราไม่ชนะใจตัวเองที่จะแบบลองทำดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
นานๆทีจะได้เห็นพาพี่ตุลออกงานอีเวนต์เนาะ
นี่เป็นครั้งแรกเลยค่ะ
เออออกงานคู่
ใช่ค่ะใช่
เป็นไงบ้างครับความรู้สึก
เป็นยังไงบ้าง
แต่งหน้านานไหมคะแต่งหน้า
เขินมาก แต่งไม่นานครับ20 นาที
ตื่นเต้นไหมครับพี่ตุล
ก็ตื่นเต้นนิดนึง
ครับพี่หญิงมีส่วนช่วยทำให้หายตื่นเต้นยังไงบ้างครับพี่
ช่วยนัดช่างแต่งหน้าให้
เออ คือต้องแต่งหน้าคือสำคัญสุดเลยนะครับของอีเวนต์
ไม่ใช่ คือเขาก็แบบเออวันนี้ก็บอกเขาว่าเออมันก็นิดนึงเพราะปกติเขาเป็นคนไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้อะไรเงี้ย
อืม กล่อมอยู่นานไหมหญิง
ไม่กล่อมเขาก็โอเค
ถือว่า
จริงๆการรับงานต้องรับงานแบบไหนถึงจะออกงานคู่กัน
งาน
หญิงว่ามันก็คงต้องเป็น activity ที่เหมาะกับเขาอะค่ะ คือแบบถ้าเป็นอีเวนต์แบบเออกีฬากีฬาอะไรเงี้ยเขาก็จะ
ก็ไม่จำเป็นแต่กีฬาอย่างเดียว
เอ้า
ต่อต่อต่อ
เอ้า
ท่องเที่ยวก็ไป
อ๋อเหรอท่องเที่ยวก็ไปโอ
อ่า
คือไม่ใช่ในสุขภาพอย่างเดียว
เคค่ะ ขายงานเลยค่ะอ่ะให้5 วินาที
งานเรา
จริงๆมีงานคู่ติดต่อมาเยอะไหมอ่ะ
เดี๋ยว
เคยมีค่ะแต่ว่าก็เราคบกันมาก็ปีกว่าแล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ช่วงแรกๆก็มีคนติดต่อมาอะไรเงี้ยแต่เรารู้สึกว่าเออตอนนั้นเราก็ยังแบบเพิ่งเริ่มรู้จักกันเริ่มคบหากันอะไรเงี้ยแต่ว่ามาถึงปีหนึ่งเราก็เออก็ได้อะไรเงี้ยก็ลองออกงานคู่กันบ้างอะไรเงี้ย
อืม
กับงานนี้ใครเป็นคนตัดสินใจในการที่จะเลือกรับในวันนี้ครับ
อืม
ทั้งคู่อะเนาะจริงๆก็
เอา
เลยกัน
หลักๆก็คือเป็น Adidas Runner ของพี่ตุล
จริงๆใช่จริงๆคือ
อ่า
ด้วย
พี่ต้องมาอยู่แล้ว
อ๋อ
<laughs> ใช่ Adidas Runner อยู่แล้วอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบเออมากัน
แพ็กเกจเหมาไหมคะ
อะไรคะ
แพ็กเกจเหมาไหมคะรอบนี้
เหมาปะคะ
อืม
เหมาไหม
เออ
<laughs>
เห็นเพิ่งลงครบฉลองครบรอบ1
ค่ะ
ครบรอบ 1
ปี
หนึ่งปีเป็นไงบ้าง
ปีมาเป็นไงบ้างคะ
เป็นไงบ้างคะ
นะครับพี่
ครบรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
ก็ดีครับก็
เออ
คบกันก็ยังเรียกว่ายังไม่มีทะเลาะ
อืม
หนักๆเนาะ
อ่า
ก็โอเค
ค่ะก็เรื่อยๆค่ะ
มีอะไรยังต้องปรับเข้าหากันบ้างไหมรู้สึก
ก็มีเรื่อยๆค่ะ
จริงๆเป็นแฟนกันก็ต้องเขาต้องปรับกันอยู่แล้วครับสองฝ่ายเพราะว่ามาจากคนละครอบครัวคนละเลี้ยงดูคนละแบบ
อืม อืม
ก็อยู่ที่เราว่าเราคุยกันแค่ไหนแล้วก็
อืม
คือ ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ว่าที่แบบ
อืม
คือหญิงก็จะคิดแบบหนึ่งผมก็จะคิดแบบหนึ่ง
อืม
ก็ต้องมาหาตรงกลางที่เรียกว่ายอมรับกันได้ทั้งสองฝ่าย
อืม
ครับ
ถามถึงความ
ค่ะ
ที่หาอืม
หวาน 1ปีที่พี่หญิงทำให้กับพี่ตุลครับ
ของขวัญนะคะ
ของขวัญ
birthday
เป็นบล็อก
หนึ่งปี
เป็นบอก
ไม่มีนะ
ไม่มีเลยเหรอเป็นภาพ
ไม่มีของขวัญนะครบรอบมีป่ะ anniversary มีแต่ของขวัญวันเกิดเออ
ที่ทำรูปนั่นแหละ birthday
เออ
ใช่มีแต่วันเกิดคือจริงๆเราสองคนเป็น type คนที่ไม่ได้คือหวานในเรื่องของความสัมพันธ์น่ะมีความหวานแบบบอกเออ
หวานในเราทุกวัน
อ่า
จ้ะแต่ว่าเรื่องของการแบบ เขาเรียกอะไร moment พิเศษหรืออะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเรานึกขึ้นได้เราอยากจะทำอะไรให้เราก็ทำอะไรเงี้ยไม่ได้รู้สึกว่าวาเลนไทน์ต้องให้อะไรกันอะไรเงี้ยหรือว่าแบบวันเกิดต้องจำเป็นต้องมีอะไรให้กันนะอะไรเงี้ยคือรู้สึกว่าเออมันทุกอย่างมันอยู่ที่จังหวะแล้วก็เออนึกอยากจะทำให้ก็ทำอะไรเงี้ย
อืม
จริงๆรู้สึกไงบ้างคะว่าแบบผ่านมาแล้วปีหนึ่งเพราะว่าก่อนนี้มันมีข่าวว่าแบบเขาไม่รอดหรอกอะไรคู่เราจริงๆแล้ว
มากกว่า อื ม ก็ยังห่วงกันอยู่ว่าจะรอดไหมนะ
ก็เพิ่งปีเดียวเองเนาะ
<laughs> ไม่เพิ่งปีเดียวแต่ก็คุยกันตลอดค่ะเราจะมีช่วงแรกที่คบกันเราจะบอกว่าหมดโปร2 เดือนแล้วเป็นไง recheck กันนิดนึงแบบว่ามีอะไรต้องปรับกันไหมอะไรเงี้ยก็แต่โชคดีที่เราเป็นคนที่คุยกันเยอะหมายถึงว่าคุยกัน
อ่ามีแบบนี้ด้วย คุยกันเรื่อง คุยกันเรื่องอะไร
คุยกันคุยเรื่องการปรับความเข้าใจในเรื่องของการใช้ชีวิตของแต่ละคนอะไรเงี้ยความชอบความไม่ชอบของแต่ละคนเราจะคุยกันตลอด
อ่า อืม
พยายามปรับเข้าเรื่อย
อ่ะ
มันคือมันต้องปรับตลอดเวลาครับมันจะมีเรื่องพอเราเคลียร์เรื่องหนึ่งไปแล้วมันก็จะ
ค่ะ
อ่า
มีเรื่องอื่นมาที่จะต้องคุยกันตลอดเวลา
อืม
อนาคตชีวิตคู่ในวันข้างหน้าล่ะคุยกันบ้างหรือยัง
ก็มีคุยกันบ้างครับแต่ว่าก็ยังคือยังไม่ได้
อืม
ระบุเวลาแน่นอนว่าต้องเมื่อไหร่เพราะว่าก็อย่างที่บอกคือมันเพิ่งปีหนึ่งก็อยากจะใช้เวลา
อืม อืม
รู้จักกันไปอีกใช่
เรียนรู้ยังปรับกันไปเรื่อย
อืม
ค่ะ
อย่างตุลเราได้เจอ
อืม
คุณแม่
คือคุณแม่
เขาหรือยัง
ๆเจอครับ
เป็นยังไงบ้างเขาห่วงลูกสาวมากเราทำยังไงชนะใจเขา
อ่ะ คุณแม่เป็นยังไงตอนนี้ รักลูก
<laughs> ก็มีเห่อเห่ออะไรเงี้ยเหมือนเขาก็เหมือนแบบได้พี่ชายให้คนนึงอะไรเงี้ยเขาก็เหมือนแบบว่าเออก็เหมือนมีผู้ชายคนนึงมาดูแลอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าเขาก็อยู่ในสายตาเหมือนกันคุณแม่พี่ตุลก็เหมือนกันอะไรเงี้ยก็เหมือนแบบเออค่อยๆดูแลกันไปค่อยๆปรับความเข้าใจกันไปอะไรเงี้ยในทุกๆเรื่องอะไรเงี้ย
อืม อืม
ในความห่วงคุณแม่น้อยเขาเข้าใจหรือยังว่าเรามีคนมาดูแล
จริงๆแม่หญิงเนี่ยคือต้องบอกว่า ภาพลักษณ์คนจะรู้สึกว่าห่วงห่วงมากเลยแต่ว่าพอเราโตมาถึงจุดหนึ่งแล้วอะค่ะ แม่ค่อนข้างเข้าใจในการตัดสินใจของหญิงแล้วบางครั้งในความที่เราไม่เข้าใจเองในบางครั้งมันก็ต้องมีบ้างคบกันอาจจะมีเรื่องไม่เข้าใจกลายเป็นแม่หญิงเข้าใจเขามากกว่าหญิงแล้วก็เหมือนจะแบบหญิงต้องคิดแบบนี้นะหญิงต้องเป็นผู้ใหญ่นะอะไรอย่างเงี้ยคือ
หญิงต้องไม่เอาแต่ใจตัวเอง
อืม
คือแม่ของหญิงก็จะฝากบอกว่าคือแบบฝาก
อืม
เออฝาก
น้องด้วยนะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คือแบบจะไปเที่ยวอะไรกันอะไรเงี้ยก็คือให้ดูแลเหมือนมีคนมาดูแลหญิงแทน
เหมือนเป็นแนวอยากทำให้เราเป็นผู้ใหญ่ที่จะคอยดูแลหญิงอย่างนั้นอืม
ค่ะ
ครับ
อย่างแผนเวลาที่บอกว่าคุยกันไว้แล้วบ้างแล้วอะไรอย่างเงี้ยอีกสักกี่ปีนะคะที่พับแผนเอาไว้
นี่
ก็ยังพูดไม่ได้นะ
อืมก็คนอื่นเขาก็คบกัน2-3 ปีเนาะสองสามมาหลายหลายคนก็คือหญิงว่าปีหนึ่งมันเป็นระยะเวลาแรกๆเองค่ะก็เดี๋ยวขอตัดสินใจขอคุยคุยกันไปดูแลกันไปถ้ามันดูแลกันไปดีๆอย่างนี้เข้าใจกันไปเรื่อยๆอย่างนี้มันก็คงมี
เออ อืม
คงตอบไม่ได้ว่าเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือไม่ได้ตั้งว่าอีกปีหน้านะอีก2 ปีนะอะไรเงี้ยเพราะว่าคือ มัน เราดูที่ความรู้สึกของเราดีกว่าวันหนึ่งเราคุยกันแล้วก็ตกลงโอเคอาจจะแต่งเลยก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
โอเคนะ
ค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ พี่หนุ่มขอบคุณนะคะโทษนะ
ได้ติดติดติดพี่หญิงอย่าเขาขอ
อินเสิร์ต
พี่ตูน
พี่โตอินเสิร์ตหน่อย
insert ก่อน จะวิ่ง
อุ้ยดูเขินจัง
จะวิ่งแล้วเหรอ
จะไปวิ่งอย่างเดียวเลย
ต้องไปเตรียมตัวก่อน
เกรงมากเลยอะ
คือวิ่งไปไหนไปไหนอ่ะ
วิ่งรอบเนี่ย5 กิโลออกไปข้างนอก
พี่หญิงพี่ตูน
วิ่งวิ่งรอบๆนี้นะ
พี่หญิงพี่ตูนก้มเขาหน่อยนึง
ตรงกลางละ เอา